สวัสดีครับ วิดีโอนี้ผมจะมาเป็นพยานแล้วก็แบ่งปันภายในตัวด้วย ให้กับทุกๆคนได้ฟังนะครับ ถึงที่มาที่ไปของบทเพลงแห่งแผ่นดินสวรรค์ ที่คริสตจักรแห่งนี้คริสตจักรไหนที่มีบทเพลงใหม่ๆแสดงว่าพระเจ้าทรงอยู่ที่นั่นและพระเจ้าทรงกำลังทำงานอะไรบางสิ่งบางอย่างที่นั่นเดี๋ยวนั้น และที่นี่ก็เป็นแบบนั้น เรามีบทเพลงมากมายเป็นของเราที่พระเจ้าทรงประทานมา และวันนี้แหละครับ ผมจะมาเปิดเผยให้กับทุกๆคนได้ฟังว่า บทเพลงเหล่านั้นมาได้อย่างไร มีที่มาที่ไปอย่างไร ว่าแล้วก็ขอเริ่มเลยแล้วกันนะครับ ก่อนที่ผมจะมาเปิดคริสตจักรที่นี่นะครับ ผมก็ได้ไปร่วม นมัสการ สรรเสริญพระเจ้าของเราหลายๆคริสตจักรมา และที่มาของบทเพลงแห่งแผ่นดินสวรรค์200กว่าเพลงและทุกวันนี้ก็ยังมาเรื่อยๆมีจุดเริ่มต้นมาจากจุดนี้ครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งผมได้ไปงานนมัสการที่โบสถ์แห่งหนึ่ง แล้วพอเพลงที่ผม ไปร้องบนเวที พอผมร้องจบ ลงมาศิษยาภิบาลที่คริสตจักรแห่งนั้นก็บอกว่า เพลงพวกนี้ มันเก่ามากเลยนะ ที่คริสตจักรของเราเราไม่ร้องกันแล้วมันล้าสมัยไปแล้ว นี่คือคนแรกที่พูดกับผม ผมยังไม่แอะใจผมยังไม่อะไรมากมายนะครับตอนนั้น แต่พอผมเริ่มที่จะมาบุกเบิกคริสตจักร ผมจัดงานคริสต์มาสอยู่ปีหนึ่ง ก็มีศิษยาภิบาลอีกท่านหนึ่ง มาพูดแบบเดียวกันนี้กับผมเลยครับ ในค่ำคืนที่เราเฉลิมฉลองในวันคริสต์มาส ผมได้เลือกบทเพลงที่ซึ้งมากๆไปนมัสการ ศิษยาภิบาลอีกท่านหนึ่งก็เป็นศิษยาภิบาลอาวุโสเหมือนกันนะครับผมคิดว่าพวกเขาทั้งสองคนน่าจะมีอายุการรับใช้พอๆกันนะครับ20เกือบจะ30ปี ศิษยาภิบาลท่านที่มางานคริสต์มาสนี้ก็พูดเช่นเดียวกัน เพลงพวกนี้เก่ามากเลยนะ เราไม่ค่อยจะร้องกันแล้วอะ ทำไมยังนำ มาร้องอีก ผมบอกเลยครับ ผมเจ็บใจมากตอนนั้น เพลงของพระเจ้าซึ้งมากๆ แต่ทำไมศิษยาภิบาลสองคนผู้รับใช้ของพระเจ้าสองคนถึงมาบอกกับผมแบบนี้ หลังจากจบงานคริสต์มาสนั้นปุ๊บ ผมก็คุกเข่าต่อหน้าพระเยซูคริสต์เจ้า และผมก็บอกกับพระเยซูเลยว่า พระเยซู มีผู้รับใช้ของพระองค์สองคนแล้วที่พูดกับลูกแบบนี้ ขอพระองค์ประทานบทเพลงบทใหม่มาให้กับลูกด้วย หลังจากนั้นมา ผมมาบุกเบิกคริสตจักรที่ตรงนี้ พระเจ้าทรงจัดเตรียมเวลา 6 เดือนเต็มๆที่ไม่ให้ผมทำอะไรเลย นอกจากนั่งเขียนเพลงให้กับพระองค์ พระเจ้าทรงตอบคำอธิษฐานของผม และที่คริสตจักรแห่งนี้จึงมีบทเพลงเป็นของเราเอง มีบทเพลงเป็นของเราเอง 100% เต็ม 200 กว่าบทเพลง และทุกวันนี้ยังคงหลั่งไหลเข้ามา ผมขอบคุณพระเจ้านะครับ ช่วงเวลาที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมให้ผมเขียนบทเพลงเหล่านี้ เป็นช่วงเวลาที่ผมว้าเหว่ที่สุด เหงาที่สุด อ้างว้างที่สุด พระเจ้าทรงมีเหตุผลนะครับที่ให้ผมเขียนบทเพลงแห่งแผ่นดินสวรรค์ในช่วงระยะเวลา6เดือนที่ผมว้าเหว่เหงาและอ้างว้างที่สุดนั้น เพราะพระเยซูอยากจะให้ผมมีความรู้สึกเช่นเดียวกับกษัตริย์ดาวิด บทเพลงของกษัตริย์ดาวิดบทประพันธ์ของกษัตริย์ดาวิด ที่เราไปอ่านในพระธรรมสดุดี ซึ้งมาก กินใจมาก ลึกมากๆนั่นแหละครับ คือสิ่งที่พระเจ้าทรงประทานบทเพลงมาให้กับคริสตจักรที่นี่ เราจึงมีบทเพลงเป็นของเรา 100% เต็มและเป็นบทเพลงบทใหม่ล่าสุด ที่พระเจ้าทรงประทานลงมาสู่โลกใบนี้ และทุกวันนี้คริสตจักรของศิษยาภิบาลสองท่านนั้น พวกเขาก็ยังคงร้องบทเพลง ที่ผมได้ร้องไปในวันนั้น และพวกเขาบอกว่าเป็นบทเพลงที่เก่ามากแล้วเราไม่ค่อยร้องกันแล้ว ทุกวันนี้พวกเขายังคงร้องบทเพลงเหล่านั้นอยู่ ทำไมผมถึงมาแบ่งปันเรื่องเหล่านี้ทำไมผมถึงมาเป็นพยานเรื่องเหล่านี้ ผมอยากจะกระตุ้นให้คุณถ้าคุณที่ฟังผมอยู่นี้ถ้าคุณเป็นศิษยาภิบาล อย่าไปดูถูกบทเพลงของพระเจ้าไม่ว่าจะเก่าแค่ไหนก็ตาม และแน่นอน ผมขอสนับสนุนคุณ ให้คุณกระตุ้น สมาชิกของคุณหรือแม้กระทั่งตัวคุณเอง ให้แต่งบทเพลงใหม่ๆ ขึ้นมาในคริสตจักรของคุณ เพราะที่คริสตจักรแห่งไหนมีบทเพลงบทใหม่มานมัสการพระเจ้าแสดงว่าพระองค์ทรงอยู่ที่นั่นและพระองค์กำลังทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คริสตจักรตรงนั้น ที่นี่เป็นแบบนั้นครับ เราจึงมีบทเพลงเป็นของเรา บทเพลงของเราถ้าคุณมาเยี่ยมเยียนผมที่คริสตจักร คุณจะตกตะลึงแน่นอน ทุกๆบทเพลง200กว่าบทเพลงในระยะเวลา6เดือนที่พระเจ้าประทานลงมาให้กับผมนั้น พระเจ้าประทานทั้งทำนอง ความลึกซึ้ง คีย์ ประทานมาเป็นบทเพลงเลย ผมมีหน้าที่แค่ประพันธ์มันขึ้นมาเรียบเรียงมันขึ้นมาเท่านั้นเอง นี่คือความอัศจรรย์ที่คริสตจักรแห่งนี้คริสตจักรของเราถึงมีชีวิตชีวาอยู่ตลอดเวลาคริสตจักรแผ่นดินสวรรค์ จึงมีชีวิตชีวาเคลื่อนไปด้วยองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ ทุกคนถึงกระตือรือร้นเร้าใจตื่นเต้น ที่คริสตจักรแห่งนี้จึงมีการอัศจรรย์ทุกๆสัปดาห์ นี่แหละครับ เพราะมีศิษยาภิบาลสองคนนั้นพูดแบบนั้น เราจึงมีบทเพลงบทใหม่สำหรับองค์พระผู้เป็นเจ้าที่คริสตจักรแห่งนี้ อย่างไรก็ตามผมก็ขอบคุณศิษยาภิบาลผู้อาวุโสสองท่านนั้นนะครับไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกัน ขอบคุณที่พวกเขาได้พูดแบบนั้นในวันนั้น ขอบคุณที่พวกเขา ได้พูดคำเหล่านั้นออกมาแล้วทำให้ผมตัดสินใจ อย่างกล้าหาญขอกับองค์พระผู้เป็นเจ้าสำหรับบทเพลงบทใหม่ และพระองค์ทรงตอบคำอธิษฐานของผมพระองค์จึงทรงประทานลงมาปึ๊บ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  เรามีบทเพลงมากมายที่คริสตจักรแห่งนี้ และผมหวังว่าสักวันหนึ่ง เมื่อผมจัดเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมแล้ว จัดเตรียมทีมนมัสการพร้อมแล้ว จัดเตรียมทีม วงดนตรีของเราพร้อมแล้วบทเพลงเหล่านี้จะลงสู่ YouTube จะลงสู่เพจของผม และเราไม่ได้สงวนไว้แค่คริสตจักรของเรา ทุกๆคริสตจักรสามารถเอาไปใช้ได้ แต่ถ้าวันนี้คุณอยากจะฟังแล้ว ผมขอเรียนเชิญคุณมาร่วมนมัสการกับผมที่คริสตจักรแผ่นดินสวรรค์นะครับ และคุณจะได้รู้ว่าบทเพลงเหล่านี้เป็นอย่างไร ซึ้งขนาดไหนตื่นเต้นเร้าใจขนาดไหนลิงโลดขนาดไหน ขอบพระคุณนะครับที่ผมมาเป็นพยานเรื่องนี้ มาแบ่งปันเรื่องนี้ เพราะพระเจ้าทรงพระชนอยู่ และพระองค์ทรงทำอะไรก็ได้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปจำกัดองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ ด้วยข้อจำกัดของคุณนะครับ ผมจึงมาเป็นพยานว่านี่แหละคือที่มาที่ไปของบทเพลงแห่งแผ่นดินสวรรค์ที่นี่ เราเป็นมีบทเพลงเป็นของเรา 100% เต็ม มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า บทเพลงบทใหม่ล่าสุด สำหรับถวายเกียรติแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าในโลกใบนี้ ขอบคุณนะครับขอบคุณที่ฟังคำพยานผม และผมหวังว่าคำพยานของผมตรงนี้จะกระตุ้น เร้าใจคุณ ให้คุณได้แต่งบทเพลงใหม่ๆในคริสตจักรของคุณ แล้วสักวันหนึ่งพวกเราจะมาร่วมร้องด้วยกันนะครับ ขอพระเยซูคริสต์เจ้าอวยพรคุณอย่างมากมายในพระนามของพระองค์เอง อาเมน